ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งหน้าช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ นี่อยู่ที่ลานเปิดตัว All New Nissan Navara เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้โค้กจะพาไปชมรอบคันตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหนึ่งสี่เก้า เขาเอาตัวกลางของ Double Cab เนี่ยมาตกแต่งพิเศษนั่นแหละ คือมันสีพิเศษนะครับ แล้วก็พวกกรอบพวกอะไรต่างๆเป็นสีดำนะครับ หล่อพอสมควรเลย รวมไปถึงไฟหน้า รวมไปถึงกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ คือค่อนข้างครบคันเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปชม detail กันว่าภายนอกภายในเป็นอย่างไร ก็คือคันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะ เพราะว่าตอนนี้ติดคิวถ่ายอยู่ ก็เลยถ่ายเปิดก่อนนะครับ ก็ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะฮะ อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม นี่คุณผู้ชมสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ทำตลาดแข่งกับตัว Wildtrak หรือว่าจะเป็นตัว Revo Rocco นะครับเขาเอาตัว Navara ตัวรองท็อปเนี่ยมาแต่งพิเศษเลยราคาค่าตัวสำหรับรุ่นขับ สี่ นะ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะเดี๋ยววันเนี้ยจะพาไปชมรอบคันกัน อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ ก็เป็นรุ่นที่เขาแต่งพิเศษมันสวยมากนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่า เรามาดู detail ด้านหน้าก่อนละกันนะครับเขาก็ยกตัว Navara ตัวไมตัว Minor Change ตัว New นั่นแหละนะมาแต่งแล้วก็สีตัวถังตัวเนี้ยจะเป็นสี Steel Grey นะสีคล้ายๆตัว All New Mazda สามแหละแต่รุ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าพอออกแดดสีมันจางกว่านิดนึง นะครับในส่วนของฝากระโปรงผู้ชมนี่ถ้าเกิดแสงแสงตกแสงย้อนแสงอะไรเงี้ยขออภัยด้วยวันนี้แบบสปอตไลท์รอบด้านเลย ฝากระโปรงนะครับมีการยกเหลี่ยมยกสันยกบ่าขึ้นมา ประมาณนี้ดูมีมัดกล้ามมากขึ้น แล้วก็ ตัวกระจังหน้าผมว่าสวยนะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีพลาสติก พลาสติกสีดำด้านแล้วก็มี glitter เล็กๆด้วยนะครับมีเขียนนาวาร่าอย่างนี้ นะส่วนโลโก้นี่สวยเลยนะฮะโลโก้เป็นสีดำแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยเป็นสี Magma Red หรือจะ Magma Orange สีออกแนวแบบส้มๆแดงๆนั่นแหละ นะแบบนี้มีมาให้เลยมีกล้องมาให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ตัว นะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยช่องดักอากาศเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ นะครับตัวนี้ตัวเรดาร์ Nissan Intelligence นะครับส่วนชุดโคมไฟหน้าเนี่ย Daytime Running Light จะดีไซน์แบบนี้เป็นตัว C ตัว Navara Minor Change นั่นแหละนะครับส่วนไฟเลี้ยวหลอดไส้ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัว Quad แอล อี ดี นะครับเป็นแสงสีขาวเวลาคุณเปิดไฟหน้าจะติด สอง สองโคมด้านล่าง detail สวยเลยนะ คุณดูดิมุมเนี่ยโคตรดุนะครับส่วนตรงนี้นะครับกรอบไฟตัดหมอกดีไซน์ลักษณะเดียวกันกับกระจังด้านหน้า แต่จะเป็นทึบ ไฟตัดหมอกแสงสีขาวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีตัวถังส่วนชิ้นตรงเนี้ยพลาสติกสีดำด้านขึ้นรูป ชิ้นตรงนี้คือสีเดียวกันกับตัวโลโก้นิสสัน สีออกแบบส้มๆ บึกบึนพอสมควรนะครับตัวนี้ดูคือตัวด้านล่าง มีหูลากมีอะไรต่างๆ มาครบคันเลย นะครับซึ่งเดี๋ยวผมลองถอยหน้าตรงให้ดูพื้นเหนียวมาก นี่ผมลงทุนเพื่อคุณผู้ชม Cokey P ทุกท่านเลยนะครับอันนี้คือด้านหน้าตรงๆของตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ สวยนะสวยนะนะครับดูบึกบึนดูมัดกล้าม แน่นหนาดีนะครับส่วนกระจกตรงเนี้ยเป็นกระจกลดเสียงด้วยแล้วก็พวกตัวกล้องตัวอะไรต่างๆนะครับสำหรับตัว lane keep มีมาให้นะฮะแล้วก็ตัวโปร่งซุ้มล้อนะครับจะเป็นสีดำด้านแบบนี้จะมีแซมด้วยสีส้มด้วยนะครับอันนี้ล้อเลอะนิดนึงเพิ่งขึ้นมาจากโคลนเมื่อกี้ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วรัดด้วยยาง สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวดุมเนี่ยเป็นสีส้มสวยเลยทีเดียวอันนี้เป็นล้อแบบออฟโรดแบบนี้มาเลยโยโกฮาม่านะฮะส่วนตัว ฝาครอบกระจกมองข้างรุ่นนี้จะเป็นสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวกล้องสามร้อยหกสิบ นะฮะบันไดข้างเป็นแบบ สีดำแบบนี้นะครับเป็นแบบยางๆตรงนี้ตรงขอบเป็นยางแต่ตรงเนี้ยเป็นพลาสติกขึ้นรูปซึ่งมันติดกับตัวถังรถดูแข็งแรงดีนะครับด้วยความที่เป็นสีสีออกแนวแบบ เทาๆแบบเนี้ยตัวเส้นสายอาจจะไม่ชัดมากนะครับเนี่ยเส้นสายก็จะมีแค่ตรงเนี้ย เห็นป่ะอาจจะเห็นริ้วๆหน่อยนึงถัดมาในส่วนของด้านบนนะครับตัว roof rack นะฮะเป็นสีดำแบบนี้คือเอาง่ายๆตัว Pro เนี่ยทั้ง Pro ทู เอ็กซ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยจะตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักนะมือจับเปิดประตู keyless ก็เป็นสีดำ ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในลำดับถัดไปภายในก็ตกแต่งสีดำเป็นหลักเหมือนกัน นะฮะอันนี้คือด้านข้าง นะครับด้านข้างของตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งสี่เก้า นะครับก็เอาตัวกลางมาตกแต่งนั่นแหละนะฮะฝาถังน้ำมันเป็นแบบ smart แบบนี้แล้วคือคุณกด เด้งออกมาเลยนะครับเติมได้ บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ นะฮะอันนี้เป็นพลาสติกนะ สติกเกอร์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ สะท้อนแสงด้วยนะครับเวลาแสงยิงมาตรงเนี้ยสะท้อน นะฮะโปร่งด้านหลังเหมือนกันนะครับมีแซมด้วยสีส้มแล้วก็ล้อด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นดรัมเบรกนะดิสเบรกจะเป็นแค่คู่หน้านะครับดุมจะเป็นสีส้ม สีแดงๆส้มๆเหมือนกันนะล้อ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด เหมือนกัน นะครับ นี่ดูด้านหลังกันต่อ เสาอากาศเป็นแบบก้านแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว ไฟนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้กระจกตรงนี้ก็เป็นสีทึบหน่อยสีดำนะครับมีตัว ไล่ฝ้ามาแล้วก็รุ่นนี้ตัวโปรเนี่ยเขาจะเพิ่มพวกรางตรงเนี้ย คุณผู้ชมคือปกติอะรถปิกอัพอะเขาจะมีเป็นหูติดมาเลยใช่ไหมคุณไม่สามารถเปลี่ยนได้แต่รุ่นเนี้ย มันเป็นแบบตัวต่างประเทศอะคือคุณหมุนอย่างเงี้ยแล้วคุณเลื่อนอะ เนี่ยคุณหมุนอย่างเงี้ยคุณสามารถเลื่อนคุณสามารถเลื่อนให้แบบให้ตัวหูเนี่ยไปอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วแต่การใช้งานมีมาซ้ายขวาเลยเฮ้ยมีประโยชน์นะเหมือนตัวต่างประเทศนะเรามาดูด้านข้าง อีกนิดนึงนะครับด้านข้างก็คือประมาณนี้นะครับด้านข้างคือดีไซน์เส้นสายเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับมียกขึ้นมาสวยนะเนี่ยพอตกแสงนะแล้วก็ในส่วนของมือจับ จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับมีกล้องด้านหลังรวมไปถึงมือจับเนี่ยเป็นพลาสติก โลโก้สีดำตัวอักษรสีส้มเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นนาวาร่า เป็นนาวาร่าส่วนตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับด้านหลังมีมาให้สี่จุดตัวที่จับที่อะไรต่างๆเนี่ยแบบนี้นะครับมีระบบผ่อนแรงมาให้ด้วย นี่ระบบผ่อนแรงมือเดียวสบายๆเลยนะครับอันนี้พี่หมิน Drive Auto Box กำลังถ่ายเหมือนกัน <laughs> นะ นี่หลักๆโดยรวมประมาณนี้ ผู้ชม เอาจริงๆอ่ะบอกเลยว่าโคตรหล่อเลยนะครับ หล่อพอสมควรเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อคุณผู้ชม นะภายในเนี่ยเออลืมบอกนี่คุณดูนี่โคตรรถซิ่งเลยนะครับกระจก ด้านหน้าด้านหลังคนละสีนะด้านหลังนี่จะเข้มกว่าอันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะมาแบบนี้กระจกคนละสีกัน นะในส่วนภายในคุณผู้ชมโอ้โหเลอะเทอะเลย <laughs> จอดตรงโคลน ในส่วนภายในนะครับตัวประตูเนี่ยชิ้นตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูป ส่วนชิ้นตรงเนี้ยเป็นหนังสังเคราะห์เดิน stitching สีครีมครีมแล้วก็กระจกนะครับกระจกลงไฟฟ้าสี่บานแต่ออโต้แค่คนขับ นะฮะอันนี้คือตัวปลดล็อกล็อกรถและนี่ที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับส่วนมือจับตรงเนี้ยเป็นพลาสติกสีดำด้านคือเขาจะเน้นสีดำด้านทั้งหมดนะแล้วก็ตัวเบาะจะไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าตัวเบาะตัวโปรเนี่ยเขาเอาตัวกลางมาไงก็คือเบาะไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้า นะฮะก็เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะตัวโปรเนี่ยเบาะนั่งเนี่ยจะเปลี่ยน texture นิดนึง stitching สีขาวแล้วก็มีการปัก Pro โฟร์ เอ็กซ์ ส่วนตรงเนี้ยสีขาวเหมือนกันเป็นริ้วๆเออดูแน่นดี นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองนั่งให้ดู นี่ในส่วนภายในคุณผู้ชมแผงแดชบอร์ด คือนิสสันนาวาร่าตัวก่อนหน้านี้แหละไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น detail ดีไซน์อะไรต่างๆนะแต่จะเพิ่มเติมพวกออปชั่นที่ มันดู ดูทะมัดทะแมงดูเข้มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนนะฮะอันเนี้ยเห็นปะเขาจะเน้นตกแต่งสีดำเป็นหลัก เนี่ยโลโก้โคตรสวยเลย นะในส่วนของแผงแดชบอร์ดคุณผู้ชมก็คือดีไซน์ เดียวกันกับนาวาร่าตัวก่อนไม่ได้ change แหละเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดนะครับแล้วก็เขาจะตกแต่งตัวโปรเนี่ยด้วยสีดำเงาเป็นหลักซึ่งมันก็ทำให้มันดูทะมัดทะแมงดูหรูดูบึกบึนมากขึ้นนะครับด้านบนตรงนี้พลาสติกขึ้นรูปช่องแอร์ดีไซน์เดิมเลยนะครับไฟฉุกเฉินแบบนี้เสียงแบบนี้ นะแล้วก็ตัวเกะด้านหน้าเนี่ยอันนี้จะแตกต่างจากรีโวนิดนึงตรงที่เขาไม่มี เขาไม่มีตัวเกะ cool box เขามีแค่ กล่องเก็บของเฉยๆซึ่งมันไม่ soft touch ด้วยเห็นปะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับช่องแอร์ตรงซ้ายนะครับริมเนี่ยจะเป็นวงกลมตรงกลางเป็นเหลี่ยมจอตรงนี้นะครับกรอบเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักจอขนาด แปด นิ้ว Apple CarPlay Android Auto เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ได้หมดแต่ Android Auto ได้เฉพาะบางรุ่นเขาบอกมาอย่างนี้นะจอทัชสกรีนก็ คุณภาพผมว่ากลางๆอ่ะไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่เห็นปะก็ยังมีความหน่วงๆเล็กๆนะครับก็มีระบบนำทงนำทางมาให้ทั้งหมดเลยระบบนำทางก็ภาษาไทยนะครับและจอก็เต็มตาดีนะคืออาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่เต็มตาได้อยู่อ่าในส่วนของ กล้องรุ่นนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับคือคุณกดคาเมล่าตรงเนี้ย นี่คือกล้อง คุณภาพก็พอได้นะครับพอไปวัดไปวานะดูกะระยะต่างๆได้แล้วก็ไม่ได้คมอะไรมากกดอีกทีนึงเปลี่ยนมุมอันนี้คือด้านข้างเวลาไว้ลุยออฟโรดด้านหลังมีเส้นกะระยะมาให้ซึ่งเส้นเนี่ยหมุนตามพวงมาลัยด้วย เห็นปะ เออโอเคอยู่นะกดอีกทีนึงปิดกล้อง นะครับแล้วก็เปลี่ยนเพลงอันนี้ปุ่มจูนอันนี้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง นะถัดลงมานะฮะระบบปรับอากาศอิสระแยกโซนซ้ายขวานะมีมาให้มีระบบออโต้มีอะไรต่างๆซึ่งก็เป็นเรืองแสงสีส้มนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างเนี่ยมี power outlet มาให้หนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนมี power outlet มาให้หนึ่งจุดนะฮะแล้วก็ตัว parking sensor นะครับระบบ ลงทางลาดชันนะครับช่วยล็อกช่วยต่างๆ Electronic Diff Lock มีมาให้อันนี้คือตัว switch ปรับขับสองขับสี่ขับสี่ low ต่างๆอย่างนี้แล้วก็เก๊ะตรงเนี้ยนะครับเป็นที่วางของมี ยู เอส บี มาให้มี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ด้านซ้ายตรงเนี้ย มีเป็น box เก็บของมาให้ด้วยเป็นพลาสติกอันนี้มือผมอาจจะไม่ได้จับนะเพราะว่าอีกมือนึงถือแฟลชนะฮะในส่วนของคันเกียร์ดีไซน์แบบนี้เลย นะฮะคันเกียร์เป็นแบบนี้ฐานจะเป็นแบบโครเมียม นะครับแล้วก็ ฐานจะเป็นแบบโครเมียมขอบเนี่ยจะเป็นสีดำเงาเป็นเกียร์ที่เป็นแบบ step แบบนี้เลยคือคุณเหยียบเบรก นะฮะแล้วก็ขออนุญาตนะดันลงตบซ้าย นะครับ change ขึ้น change ลงนะครับตบกลับเกียร์ D ตบ P ดันขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ถัดลงมานะครับเนี่ยคือตรงนี้จะแตกต่างจากรุ่นตัวขับสี่ยกสูงอะไรต่างๆปกตินิดนึงตรงที่ขอบตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบสี เทานะตัวปกติก็จะเป็นสีเงินเงินใสๆนะครับลงตรงนี้ก็เช่นเดียวกันกรอบก็จะเป็นสีออกแนวแบบ เงินเงิน มี glitter มาให้ด้วยแล้วก็ตัวช่องวางแก้วเป็นแบบนาฬิกาทรายแบบนี้นะครับซึ่ง ซึ่งตัวกุญแจเนี่ยก็ที่คุ้นเคยกันของนิสสันเม็ดข้าวแบบนี้นะครับล็อกรถปลดล็อก นะมีทุกรุ่นเลยเบรกมือเป็นแบบไฮดรอลิกยังไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นแบบนี้ที่เท้าแขนตรงนี้เดิน stitching สีขาวแตกต่างจากตัวท็อปนิดนึงแล้วก็พวกเบาะนั่งก็จะแตกต่าง texture ต่างๆเปิดขึ้นมามีตัว power outlet มาให้นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ซึ่งมีทั้ง Type A แล้วก็ Type C เลยนี่ นะครับด้านขวา power outlet นี่ตรงนี้ ยู เอส บี Type A Type C ครบคัน box จะดีไซน์เป็นแบบโค้งๆแบบนี้ นะครับพอปิดขึ้นมานี่ที่เท้าแขน เนาะแล้วก็ถัดมาครับคุณผู้ชมกระจก นะมองด้านหลังตัดแสงออโต้นะครับมีกล่องเก็บแว่นนะครับมีไฟที่เป็นแบบ แอล อี ดี เออดูดูหรูดีนะแล้วก็ตัวกระจกด้านหน้ามีไฟมาให้เหมือนกันส่วนคนขับไม่มีนะครับคนขับไม่มีกระจกด้วย นะครับทัศนวิสัยต่างๆก็ ประมาณนี้ นะเดี๋ยวผมลองไปนั่งเบาะโดยสารตอนสองให้ดูว่าเป็นอย่างไรแต่ขออนุญาตนะครับปรับมือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ โอ้ยปรับมือนะฮะบอกไว้ก่อนนี่ นะครับเราไปดูห้องโดยสารตอนสองกันต่ออ่า ที่เท้าแขนเพิ่มเติมมาแล้ว นะครับอันนี้คือขึ้นลงสะดวกสบายเลยแล้วก็รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ย texture เหมือนด้านหน้านะครับมี stitching สีขาวดูแน่นดีแล้วก็ระยะเอนได้พอสมควรที่เท้าแขนมีช่องวางแก้วมาให้สองจุด เก็บก็ได้หรือคุณจะเท้าแขนก็ได้แต่เวลาคุณนั่งคุณก็นั่งได้ สาม ท่าน เพราะว่ามันมีพนักพิงศีรษะสามคนนะครับส่วนทัศนวิสัยต่างๆนะครับความโปร่งเนี่ยก็ ถือว่าได้อยู่นะครับเป็นรถปิกอัพที่เบาะเนี่ยไม่ได้ตั้งจนเกินไป มีระยะเอนเล็กน้อยทำให้มันสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเอง นะครับด้านหลังเนี่ยจะมีราวจับ ครบเลยไฟสองแผนที่ตรงกลางเป็นสีส้ม ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องแอร์มาให้ สอง จุดนะครับแล้วก็จะมีตัว ยู เอส บี มาให้นะฮะประมาณนี้เลย อืม ดูดีแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังไม่ได้มีพวก ช่องเก็บเอกสารมาให้แต่อย่างใดนะนะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมผมถือว่าเออโอเคอยู่นะ แล้วก็ทัศนวิสัย ตอนหน้าจากตอนหลังประมาณนี้ นะฮะส่วนออปชันช่วยเหลือการขับขี่คุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดโพยสำหรับ Nissan Navara ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งสี่เก้า คันเนี้ยออปชันมีมาให้ครบคันเลยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ Lane Departure Warning Lane Keep ขึ้นลงทางลาดชัน มีระบบช่วยล็อกความเร็วนะครับ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert เบรกฉุกเฉิน Intelligent Cruise Control นะครับระบบช่วยเพิ่มสมรรถนะลากจูง ปัดน้ำฝนออโต้ เปิดแสงออโต้ แอร์แบ็กหกลูก หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับดีเซล สองจุดสาม เทอร์โบคู่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองนะครับซึ่งก็ใช้ในหลาย ๆ รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Double Cab ไม่ว่าจะเป็นตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ Pro ทู เอ็กซ์ นะดีไซน์ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะผมขออนุญาตรวมฟุตแล้วกัน เพราะว่าบางคันก็ถ่ายไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยไม่ใช่โช้คนะ เป็นก้านแบบนี้เลยนะครับแต่มีพวกแผ่นปิดมีต่างๆมาให้ครบคัน หลักๆ โดยรวมประมาณนี้สำหรับ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหนึ่งสี่เก้า คุณได้รถที่ตกแต่งแบบนี้มาเลยผมว่าหล่อพอสมควรนะ แล้วก็สีเขาเป็นสีพิเศษด้วยนะครับ เป็นสีออกแนวแบบเทานม พอมันตัดกับเครื่องสีดำเนี่ยหล่อพอสมควรเลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ